สวัสดีค่ะสำหรับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้เด็กๆกับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 มาตรากงค่ะ ตัวชี้วัดท1.1ป2/1อ่านออกเสียงคำคล้องจองข้อความและบทร้อยตรองง่ายๆได้ถูกต้องค่ะ เรามาทายคำจากภาพกันค่ะภาพแรกคืออะไรเอ่ย ถูกต้องมันคือธงชาติไทยนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าธงชาติไทยนั้นมันมีกี่สีเอ่ย 3 สีเก่งมาก มีสีแดงขาวน้ำเงินเด็กๆรู้ความหมายไหมลูก สีแดงหมายถึงชาติ สีขาว ศาสนา สีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆจะสังเกตได้ว่าถ้าธงชาติไทยหรือว่าธงชาติอื่นๆที่มีสีน้ำเงินอยู่ด้วยแสดงว่าประเทศนั้นนะ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คือ กวางเก่งมากค่ะ กวาง ต่อไปค่ะ ภาพนี้คือ ลิงถูกต้อง ลิง ภาพนี้คือ โอ้ง่ายมากเนาะภาพนี้คือมะม่วงนั่นเองเก่งมากค่ะ ภาพต่อไปค่ะภาพนี้ เด็กๆอาจจะเคยเห็นแต่ว่ามันชื่ออะไรเอ่ย ชื่อว่า ตะแกรงใช่แล้วตะแกรงเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ย่างปลาย่างหมูนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ ภาพนี้ ผักอะไรเอ่ย ผักบุ้งเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะภาพนี้คือ ตำลึงเก่งมากบางคนตอบถูกเพราะว่าที่บ้านเคยทำให้กินเนาะ ภาพนี้ค่ะ คือ รวงข้าวเก่งมากค่ะข้าว อันนี้คือข้าวที่สุกแล้วพร้อมที่จะมาขัดสีให้เรารับประทานนั่นเองค่ะ ภาพนี้คือ เก่งมากผึ้ง ใคร ผึ้งเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะอันตรายเนาะถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะถ้าเกิดโดนมันต่อยขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นผึ้งเราก็ไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้ๆเนาะ ผึ้ง แต่น้ำผึ้งมีประโยชน์มากนะเพราะว่าผึ้งเขา กินเกสร ดอกไม้เป็นอาหารนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่เราทายกันเมื่อสักครู่นี้เด็กๆจะสังเกตได้ว่าคำเหล่านั้นมีงองูสะกด เพราะฉะนั้นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเขาเรียกว่าคำในมาตรากงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสูง สออูงอสูงเห็นไหมคะ งองูสะกด ทออางอทางก็งองูสะกด นออะงอนางไม้เอกนั่งก็งองูสะกด จอรออีงอจริงก็งองูสะกด ลออุงอลุงก็งองูสะกด เพราะฉะนั้นนะคะคำที่มีงองูสะกดจึงอยู่ในมาตรากงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำ ตำลึง ตออำตำ ลออึงอลึง ตำลึง ผักบุ้ง ผออะกอผัก บออุงอบุงไม่โทบุ้ง ผักบุ้ง วิ่งตือ วออิงอวิงไม่เอกวิ่ง ตออือตือไม้จัตวาตือ วิ่งตือ วิ่งตือก็คือวิ่งเร็วนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ร่าเริง รออาราไม้เอกร่า รอเอิงงอเริง ร่าเริง ก็คือมีความสุขนั่นเองนะคะ แบ่งปัน บอแองอแบงไม้เอกแบ่ง ปออะนอปัน แบ่งปัน แบ่งปันก็คือการให้นั่นเองนะคะ การให้นั้นจะทำให้เรามีความสุข สุขทั้งผู้ให้และผู้รับ เรามีน้อยเราก็ให้น้อย เรามีมากเราก็ให้มากเนาะ ต่อไปค่ะ รวงข้าว รออวงอรวง ขออาวอขาวไม่โทข้าว รวงข้าว ฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันค่ะ งออัวงองวง ชออางอช้างไม่โทช้าง งวงช้าง กออางอกาง มออุงอมุงไม่โทมุ้ง กางมุ้ง กออุงอกุงไม่โทกุ้ง หอแองอแหงไม่โทแห้ง กุ้งแห้ง สอแองอแสง สอวออางอสว่างไม่เอกสว่าง แสงสว่าง ขออางอขางไม่โทข้าง หอลออะงอหลัง ข้างหลัง รออะระบอเอียงอเบียง ระเบียง สอเอียงอเสียง ดออะงอดัง เสียงดัง นออะงอนังไม่เอกนั่ง ลออุงอลง นั่งลง สออุงอส่งไม่เอกส่ง ขอองอของ ส่งของ ชอองอชองไม้เอกช่อง วอางอวางไม้เอกว่าง ช่องว่าง ลออางอลางไม้เอกล่าง บอโอนอบน ล่างบน หอมอโอนอหมนไม้เอกหม่น หอมอองอหมอง หม่นหมอง ทอองอทอง หอยออดอหยอด ทองหยอด ปลออดอปลอด ปรโองอโปรงไม้เอกโปร่ง ปลอดโปร่ง พรโองอโพรง มอไอไมไม้โทไม้ โพรงไม้ ลออำลำ คอลอองอคลอง ลำคลอง รอองอรอไม้โทร้อง พอลอเองอเพลง ร้องเพลง กรอเองอเกรง กลออัวกลัว เกรงกลัว ชออัวชัวไม้เอกชั่ว มอโองอโมง ชั่วโมง คอลออูงอโคลง คอลอเองอเคลง โคลงเคลง ปออัวดอปวด ทอองอทองไม้โทท้อง ปวดท้อง คอลอองอคลองไม้โทคล้อง จอองอจอง คล้องจอง สอองอสองไม้เอกส่อง สอแองอแสง ส่องแสง หอแองอแหงไม้โทแห้ง ลอแองอแลงไม้โทแล้ง แห้งแล้ง ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง กออะกะ ลออะละ มออะงอมัง กะละมัง วออะงอวัง วอเองอเวง วังเวง คอวอเองอเควงไม้โทเคว้ง คอวออางอควางไม้โทขวาง เคว้งขวาง กวอางอกวางไม้โทกว้าง ขอวอางอขวาง กว้างขวาง กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง ค่ะ เด็กๆฝึกอ่านสะกดคำนะคะในวันนี้ อ่านในหน้าที่ 25 นะคะ แล้วก็มาทำในหน้านี้ค่ะ เมื่ออ่านหน้า 25 แล้วเด็กๆก็มาเขียนคำจากภาพนะคะ ในหน้าที่ 26 โดยคำที่เขียนจะต้องอยู่ในมาตรากง มาตรากงก็คือคำที่มีงองูสะกดนั่นเองค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ภาพ เด็กๆตั้งใจเขียนนะคะ เขียนสวยๆ แล้วเขียนสีเข้มๆนิดนึง เพราะว่าเวลาครูตรวจมันจะได้มองเห็นเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ